โอ้เด็กชายนวินกำลังตั้งใจระบายสีมากเลยนะ ไหนขอดูผลงานหน่อยสิ เด็กชายนวินสามขวบแล้วใช่ไหม
ใช่
ไหน ใช่ครับสิลูก
ครับ
แตงโมสีอะไรนะครับลูก
เตียง
สีแดง ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
เว้ย
red อะไร
ไอ้ตัว
red watermelon โอเค ไหนระบายให้มันทั่วๆสิครับ ไหนระบายสิครับ นี่เป็นผ้าห่มแสนรัก ต้องมานั่งจับมุม ยิ้มอะไรอ่ะ เขินเหรอ เขินเหรอครับหืม
มาม่าบอกว่าผมเนี่ยแหละ
ผ้าห่มแสนรักไง ใช่ไหม เหมือนที่หม่าม้าอ่านนิทานให้ฟินลี่ฟังใช่ป่ะครับ ไม่ระบายต่อแล้วเหรอ
หนาวไง
หนาวไง ร้อนจะตาย หนาวอะไร ยิ้มทีนึง ยิ้มทีนึง บอกรักแม่ครับยังหึบอกรักแม่ครับยังลูก
ไม่สนใจแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่สนใจแล้ว
ว้า